โบว์ เมลดาพูดชัดเจนที่สุดเหตุผลที่มิกชนะใจ แม้ไม่ค่อยได้เจอ แต่เราก็เชื่อใจกัน ขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอตประจำปี สองพันยี่สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโบว์ เมลดา เพราะไม่เพียงแต่เจ้าตัวจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ ในการโชว์ศักยภาพผ่านชิ้นงานที่หลากหลายมากขึ้นเท่านั้น แต่ชีวิตส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องของความรักกับพระเอกคู่จิ้นมิกค์ ทองระย้า ก็ยังหวานฉ่ำไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย แถมล่าสุดก็ได้ออกมาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต และการทำงานในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงอัปเดตสถานะหัวใจกับหนุ่มมิกให้บรรดาแฟนคลับได้ฟินจิกหมอนกันอีกด้วย หวานอีกแล้วคู่เรา ขนาดแค่โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม มิกค์ ทองระย้ายังมาหยอดเลย โบโพสต์แคปชั่นของโบปกติ คุยกับแฟนคลับ แต่ทางเขานั่นแหละเข้ามาบอกว่าจุดๆๆ ซึ่งโบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เขาแค่จุดๆๆ นะครับ ถามว่าช่วงนี้เราสองคนหวานเป็นพิเศษหรือว่าหวานปกติ ก็ปกติแหละ ปกติมั้งคะ หรือเปล่า ใช่ก็ได้ค่ะ ใช่ก็ได้ แต่จริงๆ อะไรอะไรมันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ ตามที่ทุกคนเห็น เหมือนกับที่เราเคยบอกไว้ หากมีเราก็จะไม่ปิด ส่วนเรื่องชนะใจ พี่มิกเขาชนะใจโบได้ยังไง ก็เทคแคร์ดูแลเก่งค่ะ ประมาณนั้น ดูแลดี การที่เราอยู่ต่างช่องแบบนี้ ทำให้เขายิ่งต้องทำคะแนนมากขึ้นด้วยไหม ต้องดูไปค่ะ ดูไปก่อน แต่เรื่องเวลาเจอกันยังไงมันก็ต้องน้อยลงอยู่แล้ว เพราะทุกวันนี้ต่างคนต่างเริ่มทำงาน เราก็แทบจะไม่มีเวลาได้เจอกันเลย ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ต้องพยายามแชร์คิวกัน ซึ่งไม่ตรงเลย ก็ค่ะ ทำงานไปก่อน ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยนัดเจอกัน ถามว่าตัวหนูเองกังวลเรื่องเวลาไหม ที่อาจจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวในอนาคต เอาจริงๆ เรื่องนี้ไม่เคยคิดนะคะ คือถ้ามันใช่ มันก็ต้องใช่แหละ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เราไปเรื่อยๆดีกว่า ดูๆกันไปก่อน และที่สำคัญต้องเชื่อใจกัน ถ้าเขาทำให้เราเชื่อใจ เราก็ต้องเชื่อใจ หลังจากนี้จะมีทริปหวานของเราสองคนอีกไหม เอาจริงๆ เวลาไปทริป มันไม่ค่อยหวานนะ คือในรูปอาจจะดูน่ารัก แต่สำหรับคนรอบข้างที่ไปด้วย ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าปวดหัว